ผมว่ารถคันนี้มันก็ตอบโจทย์ได้นะฮะ แล้วก็ สะดวกสบาย ในอายุของรถที่เราขี่ ฮะเรื่องความกว้างด้วยขนาดของมัน แล้วก็ สมรรถนะที่ผมพอปรับปรุงมาแล้วมันก็ใช้งานได้จริง ครับ หลังจากทำมาเนี่ยยังไม่ได้ขับไกลมากอะครับ ก็ขับไปงานบางกอกฮอตลอต นะครับ ก็น่าจะที่ทำมาเนี่ยน่าจะงานเดียว แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมี ขับไป นครปฐม ครับผมนนทบุรี ครับไปหาเพื่อนๆ ครับเพราะได้คันนี้มาเนี่ย ประมาณปีเกือบปีครับเพิ่งได้มาเกือบปี พอจะทิ้งทำมันก็เกือบ3 เดือนแล้ว2 เดือนกว่า ผมมีก่อนหน้านี้คันหนึ่งครับผมครับเป็น Mitsubishi GTO ครับผมแล้วก็ มาได้คันนี้เป็นคันที่2ครับก็เป็นรถญี่ปุ่น ได้เหมือนกันครับ <laughs> โอเคครับโอเคโอเค ในเรื่องของรูปทรง feel ในการขับ ผมว่าได้อยู่ครับแต่ว่าในเรื่องของอารมณ์เสียงอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่เหมือนกันครับแต่ว่ามันก็ได้คนละแบบอะครับ มันก็โอเคทั้งคู่ ฮะ ก็จะทำไปเรื่อยๆครับเก็บพวกรายละเอียดอันไหนไม่ดีอะไรแต่ตัวรถมันโอเคทุกอย่างมันโอเคใช่ครับก็เหลือแต่ว่าสมรรถนะนู่นนี่นั่นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ อะไรพวกนี้ไปอะครับถ้าผมจะเก็บจริงๆคงไม่ได้เปลี่ยนอะไรเยอะแยะครับ ครับเพราะน้องผมเขาเก็บมาดีอยู่แล้วแล้วก็เจ้าของเดิมด้วย